เรื่องสั้นวันนี้เสนอตอน She needs new clothes. She needs to get new clothes. เธอจำเป็นต้อง get ซื้อ clothes เสื้อผ้า ใหม่ She does not fit into her old clothes anymore. เธอ does not ไม่ fit into ใส่ได้ clothes เสื้อผ้า old เก่า ของเธอ anymore อีกต่อไป ความหมายคือ ใส่เสื้อผ้าเก่าไม่ได้อีกแล้ว She goes to the mall. เธอไป mall ห้าง She buys some dresses. เธอ buys ซื้อ dresses ชุด She buys some skirts. เธอ buys ซื้อ skirts กระโปรง She buys some jackets. เธอ ซื้อ เสื้อแจ็คเก็ต ขออธิบายตรงนี้นิดนึงคำว่า some พวกเราเห็นไหม some some อ่าในสามประโยคนี้ ไม่จำเป็นต้องแปล เพราะว่าถ้าแปล มันจะฟังดูขัดหูสักนิดนึง แต่ให้รู้ว่าคำว่า some ในบริบทนี้ หมายความว่าซื้อมากกว่า หนึ่ง ตัว อาจจะ สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัวก็เป็นได้ แต่เขาไม่ระบุว่ากี่ตัว แต่ให้รู้ว่า อ๋อ ซื้อมามากกว่า หนึ่ง ตัวนะ แต่กี่ตัวเขาไม่ได้ระบุ โอเคนะ เข้าใจตามนี้นะครับ She buys some pants. เขา buys ซื้อ pants กางเกงขายาว She buys some shirts. เธอ ซื้อ shirt เสื้อเชิ้ต She has a lot of shopping bags. เธอมี shopping bags ถุงช้อปปิ้ง หมายถึงถุงที่เราซื้อเสร็จแล้วก็ต้องหิ้วกลับ A lot of มากมาย She can't wait to wear her new clothes. เธอ can't wait รอไม่ไหว ที่จะใส่ clothes เสื้อผ้า ใหม่ของเธอ จบเรื่อง She needs new clothes.